เจริญพรญาติโยมทุกท่านพี่พระนิรันดร์สมปุณโญได้เข้ามาอบรมในโครงการ Navaka 3 ณ สถานที่แห่งนี้ได้รับการฝึกอบรม ในทุกๆเรื่องที่จะนำไปใช้ในชีวิตของความเป็นพระ ที่นี่ได้สอนให้เราได้เรียนรู้ เกี่ยวกับมโนปณิธานของครูบาอาจารย์ ที่จะ เผยแพร่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกเพื่อให้คนทั่วโลกได้รู้ว่า เราเกิดมาเพื่ออะไรตายแล้วจะไปไหน ให้ได้เรียนรู้ความจริงของชีวิต แต่การที่จะทำอย่างนั้นได้ต้องมีพระภิกษุที่ถูกฝึกอบรมออกไป เผยแผ่ให้ได้เรียนรู้วิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง ที่นี่ได้สอนให้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง มีระเบียบวินัยความเคารพความอดทน
เจริญพรสาธุชนทุกท่านหลวงพี่ชื่อพระยศพัฒน์เตชะจิตโต ชีวิตของความเป็นพระตั้งแต่ตื่นจากจำวัดคือตื่นนอนตี 4:25 สัญญาณเพลงก็ดังตื่นมาทำภารกิจส่วนตัว
สุขาสัมปสัสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข
จากนั้นก็สวดมนต์ทำวัดเช้านั่งสมาธิ
จากนั้น 6:30 ก็ถึงเวลารับบุญประจำวันทำความสะอาดเสนาสนะ และเตรียมฉันเช้าในเวลา 7 โมงถึงช่วงสายเวลา 9 โมงก็เตรียมตัวปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิในรอบสายจนถึงเวลา 10 โมงครึ่งโมงก็ถึงเวลาฉันเพล ช่วงบ่ายโมงก็ถึงเวลาเรียนในภาครายวิชาต่างๆตามที่โครงการและพระอาจารย์ท่านกำหนดไว้ให้ จากนั้นก็ทำกิจของสงฆ์บริหารขันธ์ห้าจนถึงเวลา 1 ทุ่มถึงเวลาทำวัดเย็นและนั่งปฏิบัติธรรมในรอบค่ำ จนถึง 3 ทุ่มครึ่งจากนั้นเวลา 4 ทุ่มก็ถึงก็เตรียมตัวเข้าจำวัด
แล้วก็ในส่วนของเรื่องการเรียนการสอนที่ได้รับจากที่นี่ก็คือ วิชาสมาธิมีพระอาจารย์มาสอนให้เราได้เรียนรู้ เกี่ยวกับวิชาสมาธิที่ง่ายๆเป็นเรื่องหลักของชีวิตของความเป็นพระที่จะต้องใช้ แล้วก็ใช้ทุกวัน แล้วก็สามารถที่จะนำไป เผยแผ่ไปสั่งสอน แล้วก็ให้ญาติโยมได้ปฏิบัติตามได้ด้วย แล้วก็วิชาที่สำคัญอีกวิชาหนึ่งที่ พระอาจารย์ได้มาถ่ายทอดให้พวกเราได้เรียนรู้ก็คือ พระวินัย ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของความเป็นพระโดยตรง เราสามารถที่จะนำวิชานี้ไปใช้กับตัวเองได้ ประโยชน์มากที่สุด และเป็นชีวิตที่เป็นชีวิตพระที่มั่นคง
ทุกๆวิชาที่ได้เรียนได้ศึกษาเป็นประโยชน์และก็นำไปใช้ได้จริงทุกๆวิชาเลยครับสำหรับวิชาศาสนพิธีที่ได้เรียนรู้จากพระอาจารย์พระมหาคองเขนพิธีงานบุญเกี่ยวกับพระศาสนาก็จะประกอบด้วยศาสนพิธีทั้งนั้นเลยตรงนี้เมื่อเราไปอยู่ที่ศูนย์สาขาเราสามารถนำวิชาความรู้ตรงนี้ไปถ่ายทอดให้กับญาติโยมและก็สาธุชนได้ประพฤติปฏิบัติตามอย่างถูกหลักวิชาของพระพุทธศาสนาวิชาที่ประทับใจที่สุดก็คือวิชาสัมโมทนียกถาที่พระอาจารย์พระครูวิบูลย์นิติธรรมท่านก็เมตตาถ่ายทอดความรู้ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับการสัมโมทนียกถาให้กับพระ Navaka ทุกรูปที่อบรมอยู่ที่ในโครงการนี้แล้วก็ส่วนตัวหลวงพี่เองก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์คัดเลือกให้ไปเป็นตัวแทนของพระวิสามัญขึ้นนำกล่าวสัมโมทนียกถาที่หอฉันคุณยายอาจารย์ก็ประทับใจและก็ปลาบปลื้มปิติใจ
การมาอบรม Navaka 3ที่ค13นี้ ความรู้ทั้งหมดทั้งปวงจากพระอาจารย์ พระพี่เลี้ยงหัวหน้าโครงการที่ได้ถ่ายทอดให้มา สามารถที่จะนำไปใช้ใน ศูนย์สาขาที่เรามา หรือว่าในอนาคตเราอาจจะไปเป็นหัวหน้าศูนย์สาขาหรือไปเป็นเจ้าวาดวัดใดวัดหนึ่ง เรามีความรู้ที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตในความเป็นพระอย่างแท้จริง ถ้าเราได้เรียนรู้ความจริงจากที่นี่ประโยชน์จะเกิดขึ้นสูงสุดกับทุกๆคนทุกๆฝ่าย เพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งถ่ายทอดให้กับพระที่เข้ามาอบรม ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างยอดเยี่ยมมากที่สุดครับ
ประทับใจที่ได้มาอบรมในโครงการนี้ และก็ได้มาเจอพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงและก็เพื่อนสาธมิก ที่ ตั้งใจฝึกฝนอบรมตัวเองเพื่อจะให้เป็นพระดีพระแท้ที่โลกต้องการและก็ช่วยสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายขยายและเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วประเทศและก็ทั่วโลกครับ